นี่ฮะทุกคน ล้างล้อแท็กก่อน โอ้โห สุดยอดครับ สมจริงมากครับผมนี่ดูน้ำกระจายแล้วก็ มีรอยของคลื่นครับทุกคน สวัสดีวัยรุ่นรถเกี่ยวซิ่งทุกท่านครับผมวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาเล่นเจ้า kubota DC 70G นั่นเองครับผมนะฮะคันนี้ก็เป็นคันที่ มีอยู่จริงครับผมนะเป็นคันที่ อู่ของจำมะฮ้อนนั่นเองครับผมนะฮะนี่นะครับผมนะ จำมะฮ้อนเจริญยนต์นะครับเป็น DC 70G Plus นะครับผมคันนี้เป็นคันที่ custom นะครับผม modify มาจาก อู่นั่นเลยครับมีรถจริงครับผมนะฮะนี่ครับผมเดี๋ยวผมจะแปะ ลิงก์ YouTube ให้ รับชมกันนะครับผมนี่ครับผมนะ ก็จะแต่งแบบ เป็น ลาย เขาเรียกว่าตรานะครับตราของไทยแลนด์เนี่ยตราของน่าจะเป็น ฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับผมนะนี่ครับผมนะฮะ นะครับผม เข้ากันดีทุกคนนะดูแบบว่ามันตัดจาก สีขาวแล้วก็ส้ม นี่ผมน้ำเงินนะ สวยงามมากครับผมนะครับ เข้าไปดูรถจริงได้นะครับผมนะฮะใน YouTube ของ จำมะฮ้อนเลยครับผมนะขออนุญาต ทำโมเดลมา ลงในเกมด้วยครับผมนะนี่ครับผมก็บ้านเดียวกันครับผมนะอยู่สุรินทร์เหมือนกันครับผมนะฮะนะครับผมนะ แต่ว่าอยู่คนละอำเภอนั่นเองครับผมนะฮะเดี๋ยวไว้มีโอกาสนะครับผมเดี๋ยวผมจะแวะไป เยี่ยมทักทายครับผมนะรอผมมีชื่อเสียงสักหน่อยก่อนนะ <laughs> ตอนนี้ชื่อเสียงผมยังเบาอยู่ครับผมนะฮะ <laughs> ก็ถ้ามีชื่อเสียงระดับหนึ่งก็น่าจะได้เจอกันนะครับผมนะเดี๋ยวไป collab กันนะครับผมนะฮะ นะฮะประมาณนี้ทุกคนนะครับนี่ครับผมนะโอเคครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาเกี่ยวข้าวนาดำครับนะฮะนี่เลยนะครับผมกับเจ้า DC 70ครับผมคันนี้นะครับก็เป็นตู้แอร์นะครับนี่ ก็รายละเอียดไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ผมไม่ได้เก็บมาหมดนะครับเอาแค่สติกเกอร์ด้านข้างครับผมนั่นเองนะฮะ มันจะมีแบบว่า ตรงฟาง ตรงท่อ เขาเรียกอะไรท่อฟางออกจะมีแบบ แต่งเล็กน้อยครับผมไม่ได้เก็บรายละเอียดนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาดูเลยแล้วกันนะเดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถกันครับผม กระโดดขึ้นปุ๊บครับผม ตัวนี้ มันจะมีระบบแบบว่า โยกเหมือนรถจริงทุกคนนะฮะดู จึ๊กเลยนะผมนะฮะระบบ โช้คระบบ ฟิสิกส์ของตัวรถนะครับจะดูสมจริงขึ้นทุกคน นี่ครับ แรงมากทุกคน นี่ครับ มันจะโยกเลยนะเวลาเราเบรก นี่ดู เดี๋ยวผมพาย่ำ น้ำดูด้วยกันนะครับ นี่ครับทุกคน ล้างล้อแท็กก่อน โอ้โห สุดยอดครับ สมจริงมากครับผมนี่ดูน้ำกระจายแล้วก็ มีรอยของคลื่นครับทุกคน เดี๋ยวผมจะล้างแท็กก่อนลงเกี่ยว <laughs> โอ้โหเหยียบแบบแรงมากทุกคนสะใจเลยนะ โอเค ก็ <laughs> หอมปากหอมคอฮะ เดี๋ยวเราจะทดสอบการเกี่ยวเลยครับผม มุมมองด้านในครับผมนี่ประมาณนี้ ไม่ค่อยได้เก็บรายละเอียดอะไรเยอะเท่าไหร่ทุกคนนะ เดี๋ยวลองเกี่ยวกันดูครับ DC70G ครับผมคันนี้ ก็อู่ของ จำมะฮ้อนเนี่ยผมนะฮะ ก็จะเป็นอู่ที่ รับ modify นะครับผม modify รถเกี่ยว kubota ครับผมนะก็ ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงพอสมควรนะครับผมนะฮะ ประมาณว่า ซ่อมด้วยครับผมแล้วก็ overhaul ครับผมก็คือ ทำแบบว่าตกแต่งได้ครับเพิ่มความแรงเพิ่ม อะไรได้นะก็เข้าไปดู ในYouTube ของ ช่างจำมาฮอนได้ครับผมนะฮะนี่ ผมไม่แน่ใจว่าอยู่แถวอำเภออะไรนะ จำไม่ค่อยได้ครับผมผมก็ดูติดตามนะครับเป็นแฟนคลับอยู่นะ ฮะ นี่ ถ้าเจ้าของเข้ามาดูก็ มีโอกาสผมจะแวะเข้าไปเยี่ยมทักทาย <laughs> นะฮะโอเคฮะ ก็ ฝากช่องไว้ด้วยแล้วกันครับผมน้าป๊อป 3D ฮะผมก็จะ เก็บรายละเอียด พยายามเก็บ รถเกี่ยวไทยๆที่แบบว่ามีชื่อเสียงสักหน่อยนะผมจะ เอามาลงเกมนะครับผมนะฮะ นี่ครับผมดูล้อแท็ก แล้วก็ roller ครับมีการเปื้อนดินครับผมดูครับโอ้โห สมจริงมากครับทุกคน kubota กับข้าวนาดำแปลงเล็กนี่เหมาะกันมากทุกคนนะฮะ เหมาะครับผม นี่โอ้โหแต่งแนวนี้ก็ ดูเท่ไปอีกแบบเลยคนนะฮะตัดสติกเกอร์ ของโลโก้ของทีมชาตินักบอลครับผมนะฮะ นักบอลทีมชาติ <laughs> ทีมชาตินักบอล เราพูดสลับกันนะฮะ นี่ modify มาแรงมากทุกคนนะ เกี่ยวได้คล่องเกี่ยวได้เร็วฮะ นี่ดูทุกคนเหยียบแบบปื๊ดปื๊ดเลยทุกคนนะ โอ้โห จำมาฮ้อนครับผมนะฮะจำชื่อไว้เลยครับ <laughs> สุดจัด ก็ใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่ได้กดติดตามมากดติดตามด้วยนะครับผมในช่องเรา 3D นะและก็อย่าลืมกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่เวลาที่ผมอัพคลิปลงฮะก็จะได้เด้งไปที่หน้าจอมือถือของ น้องๆพี่ๆเพื่อนๆครับทุกคนครับผมจะได้รับชมกับใครนะ อันนี้ก็ใครที่สนใจ mod ก็ติดต่อที่เพจใต้ล่างคลิปได้เลยครับผม มีทุกเวอร์ชันครับทุกภาคครับ ไม่ว่าจะเป็น 19 20 22 23 25 ครับผมตอนนี้ฮะ ก็ ไม่แน่ใจว่า หลักการของฝรั่งครับผมนะเขาจะข้ามเวอร์ชันนะอย่างเช่น iPhone นะครับผมนะฮะ ไม่ได้มีแบบ ไล่ทุกเวอร์ชันนะจะข้ามกระโดดไป1เวอร์ชันนะเนี่ยผมก็งงกันครับ มี19 24 20ครับผม21ไม่มีนะ แล้วจะมากระโดดมาที่22ครับผม22ก็มา25เลยฮะ เอามา23ครับ <laughs> ลืมไป แต่23นี่เป็นเวอร์ชันของมือถือครับ23กับ20เนาะ เป็นเวอร์ชันของมือถือครับเวอร์ชันของคอมก็จะเป็น เท่าที่ผมเล่นมาก็คือ19 22แล้วก็25ครับผมนะฮะนี่ เวอร์ชันของ คอมนะครับผม เฮ้ยผมพูดอะไรไปวะเมื่อกี้ลืม <laughs> มือถือจะมี20กับ23นะฮะ ผมว่าปากเกี่ยว มันเขากว้างนะเขาทำมากว้างครับ2 เมตรครึ่งครับ <laughs> ไม่ได้ดูใหญ่นะเขาดัดแปลงมาแล้วครับผม ไปฮะนี่ โหดมากโหดมากเวอร์ชันนี้ เกี่ยวได้เร็วเกี่ยวได้คล่องเลยทุกคนเนี่ย โอ้สุดจัดสุดจัด นี่ kubota DC70G ครับผมคันนี้ ก็มีน้องๆขอมาครับขอแบบรองกระสอบครับตอนนี้ยังไม่ทำเลยทุกคนนะฮะ โอ้โหใช้เวลาไปประมาณ8นาทีทุกคนนะโอ้โหสุดมากครับผม นาประมาณ1ไร่ครับใช้เวลาไป8นาทีทุกคนนะ ถือว่าไม่เลวนะทุกคนนะ <laughs> โอเคครับก็ ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมด้วยแล้วกันนะครับผมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับผมใครที่เข้าใหม่ยังกดติดตามนะฝากกดตามด้วยนะลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ครับผม จากช่องน้าป๊อป 3D นะนี่ครับดู ล้อแท็กเปื้อนดินฮะ ก็ไว้เจอกันใหม่ครับผมสำหรับ EP นี้บ๊ายบายครับผม